ใครที่กำลังมองหาร้านจำหน่าย ID Pass ขอแนะนำร้าน Easy Farm มีบริการกด game pass และจำหน่าย ID Pass map ต่างๆ เช่น map Anime Adventure map Blox Fruits และ map King Legacy ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox แบบ Anime Last Stand นะครับ วันนี้จะมารีวิว 2 ตัว mythic สุดตึงนะฮะ ตอนนี้น่าจะตึงที่สุดนะตอนนี้ในเรื่องของ damage เนาะ ก็จะเป็นเจ้า Illusionist หรือว่าเจ้าอิทาจินั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีเป็นสุคุนะที่ตีแอร์เลือดไหลนะครับ น่าจะเห็นตามชื่อคลิปตามปกกันแล้วเนาะ นี่เลย 2 ตัวนี้จะสามารถสุ่มได้จากตู้นะครับตอนนี้ก็ยังมีแค่ตัว mythic ที่ได้จากตู้เนาะ จากที่รู้นะครับ จากที่รู้ๆนะตอนนี้คือ mythic เนี่ยจะมีทั้งหมด 2 รูปแบบนั่นเป็น mythic อะไรวะ unit นะครับจะมีทั้งหมด 2 รูปแบบเนาะก็จะเป็นตัววางพื้นกับวางเนินนะครับ ส่วน เรื่องของ damage กับเรื่องฟาร์มเนี่ยมันก็จะแยกย่อยออกมาอีกเนาะ นี่นะครับ มันจะมีเป็นตัวฟาร์มเงินด้วยนะครับใน Starter Pack นะฮะสำหรับคนมีเงินนะฮะตอนนี้ พี่ไม่มีเงินเติมก็เลยไม่ได้เอามารีวิวให้ดูเนาะก็น่าจะเป็นตัวฟาร์มเงินเป็นเอสคานอตามปกติเนาะราคาประมาณ 400กว่า Robux นะครับใครมีตังก็ลองเติมดู แล้วก็ trading จะมาในอนาคตด้วยจากที่เราเห็นซ้ายล่างตัวนี้นั่นเองนะครับโอเคประมาณนี้เนาะเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปฟาร์มเงินก่อนนะครับแล้วก็โอกาสออก mythic อยู่ที่ 0.5% นะใครที่อยากเล่นให้มันดีๆ แนะนำให้เรารี ID หาโดยการที่ ลงไม่ใช่ลงสิสร้าง ID นะครับ สร้าง ID แล้วก็สุ่ม 500 เพชรให้ได้ mythic 1ตัวนะครับแล้วก็เล่น ID นั้นยาวๆได้เลยเนาะให้สุ่มแค่ 500 เพชรหรือว่าใครอยากรีให้สุดๆเลยก็คือเป็น 50 เพชรนั่นเองนะครับโอเคเนาะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นหน้า UI ที่ยังไม่ได้ถูกพัฒนามากขนาดนั้นนะฮะเดี๋ยวรออนาคตเขาน่าจะปรับปรุงเรื่อง UI ให้นะครับเห็นหลายๆคนบ่นนะโอเค ประมาณนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูรีวิวกันเลยขออนุญาตฟาร์มเงินก่อนสักครู่หนึ่งนะครับถ้าพูดอะไรผิดไปหรือว่าไม่รู้ skill ไหนๆนะครับ ก็ขออภัยด้วยแล้วก็ unit ที่จะไปรีวิวเลเวลอยู่ที่ 21 นะครับแล้วก็ไม่มี passive ด้วยนะฮะ ในเกมนี้มันมี passive ด้วยนะเดี๋ยวถ้าไงจะมารีวิว map ละเอียดอีกทีหนึ่งขออนุญาตทำความเข้าใจกับระบบ map หรือว่าระบบเกมก่อนนั่นเองนะครับโอเคไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูในการรีวิวตัวละครกันเลยแล้วกันนะครับ อ่ะโอเคนะครับตอนนี้ก็เงินน่าจะพอในระดับหนึ่งแล้วนะครับ เราจะเรามารีวิวเป็นสุคุนะก่อนนะครับดินพันซะแล้ว damage ต้นนะครับในเลเวลที่ 21 ตีทั้งหมด 591 นะครับแล้วก็อันนี้น่าจะไม่รวมถึงเลือดออกนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงรู้เรื่องของ damage เลือดออกกับ damage เผาจะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปให้นะครับ ระยะ 22 นะครับตี 4 วิอันนี้ไม่มี passive นั่นเองนะแล้วก็ยังไม่ได้อัพขั้นนะครับเป็นขั้นแรกที่เพิ่งวางเลยนะครับ รูปแบบการโจมตีเป็น cycle AOE แบบนี้นี่เลยแล้วก็เล็กนะครับถือว่าเล็กในระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ได้เล็กมากเนาะเดี๋ยวเราอัพไปเลยนะครับ ในเกมนี้นะครับบอกไว้ก่อนว่ารูปแบบการโจมตีเขาจะไม่บอกว่าจะเปลี่ยนตอนไหนให้เราสังเกตที่ระยะเอานะครับอัปเกรดขั้นที่ 4 นะครับในราคา 2,850 จะเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีเนาะแล้วก็ระยะจาก 22 เป็น 26 ให้เราดูตาม damage แล้วก็ speed damage ตามนี้ได้เลยนะครับโอเคเนาะ speed ระยะ damage โอเคนะให้เราดูตามนี้นะครับพี่จะไม่พูดให้มันละเอียดขนาดนั้น cycle ใหญ่ขึ้นแบบมหาศาลนะครับนี่แล้วก็รูปแบบการโจมตีเป็นประมาณนี้เหมือนจะฮิตเดียวด้วยนะครับ นี่1ฮิตนะ นี่โอเคติดเลือดไหลเหมือนเดิมนะครับตีแอร์เหมือนกันนะตีแอร์ตั้งแต่วางเลยเพราะว่ามันเป็นตัววางเลยนั่นเองนะนี่เลยนะครับประมาณนี้ เดี๋ยวเราอัพตันไปเลยนะครับปึ๊บ โอเคอัปเกรดขั้นที่7จะเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีอีกรอบหนึ่งนะครับนี่เดี๋ยวเราดูกันนะครับ จะปตีเท่าเดิมนะครับ damage มากกว่าเดิมด้วยนะปึ๊บ cycle แบบใหญ่มากนะครับใหญ่ ใหญ่แบบใหญ่โคตรๆเลยนะให้เราดูกันเองได้เลยนะครับนี่ นี่ประมาณนี้นะครับ cycle ไม่แน่ใจว่าท่าโจมตีมันชื่ออะไรลองไปดูกันได้นะครับใครรู้ก็คอมเมนต์มาได้เนาะ นี่นะครับขั้นในท้ายก็คงไม่ได้เปลี่ยนรูปแบบการโจมตีแล้วจะเปลี่ยนเป็น damage แทนนะครับเป็นเพิ่ม damage แล้วก็เพิ่มระยะนิดๆหน่อยแทนนั่นเองเนาะ ประมาณนี้นะครับนี่ก็จะเป็นการอัปเกรด max ของมันเนาะราคาน่าจะประมาณ 35,600 น่าจะคูณ2นะครับนี่เอ้ย 35,000 เลยวะ 3,600 นะครับโทษที หมื่นโทษทีนะครับตอนนี้ โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับสุคุนะตีแอร์นะครับตีติดเลือดไหลด้วยแล้วก็เดี๋ยวต้องดูนะครับว่าในอนาคตจะมีระบบธาตุเข้ามาไหมเพราะว่าตอนนี้ มันมีแบบสีตัวละครด้วยนะที่เป็นสีแบบนี้นะครับ ต้องเราดูว่าอนาคตเขาจะอัพมาเป็นยังไงเนาะโอเคประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเรื่องโค้ดจะอยู่ใต้ description เดี๋ยวจะคอมเมนต์ไม่ให้ละกันนะครับไม่ใต้ description ก็ในคอมเมนต์เนาะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันที่อิทาจิบ้างนะครับแล้วก็สุคุนะตีแอร์อย่าลืมนะครับ ระยะก็35บอกเลยว่าครอบคลุมแน่นอนนะ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่น่าหาที่สุด สำหรับมือใหม่แล้วเพราะมันตีแอร์ได้นะครับ โอเคมาเดี๋ยวเรามาดูกันที่อิทาจินะครับ อิทาจิเป็นตัวที่ราคาวางเริ่มต้นเนี่ย 1,000 เลยนะครับแต่ว่า damage ที่ได้เนี่ย 3,700 นะระยะ 40 ตี 6 วินะครับแล้วก็เป็นทรงโคลน เป็นทรงโคลนเล็กๆแบบนี้นะครับเรียกเป็นทรงโคลนแล้วกันเนาะกลวยกับโคลนก็น่าจะเหมือนกันโอเคนี่ประมาณนี้นะครับครับถือว่าอยู่ในระดับที่แอบแพงแต่ว่า ได้ damage เยอะมากเยอะเยอะมากๆนะเท่าตัวเลยนะครับนี่อัพไปเลยเนาะปุ๊บ นี่นะครับในขั้นที่3เป็นรูปแบบการโจมตีนะครับนี่จากที่กระโดดพ่นไฟเป็นพ่นไฟอยู่กับที่นะครับแล้วก็ระยะเพิ่มขึ้นตีเท่าเดิมนะครับ damage เพิ่มขึ้นแบบเยอะมากเลยนะปุ๊บอัพไปเลยนะครับ เราจะเห็นได้ว่าเจ้าอิทาจินะครับจะมี skill กดด้วยนะครับ Burning Grace ตัวนี้นะครับ Burning Gas Gate ไม่รู้นี่เลย ราคานะครับจะแพงกว่าสุคุนะเลยเพราะว่าสุคุนะไม่มี skill กดแล้วก็ เป็นตัวที่มันสามารถอีโวได้ในอนาคตนะครับแล้วก็เจ้าอิทาจิก็จะอีโวได้เหมือนกันนะครับในอนาคตนะตอนนี้ยังนะครับ ไม่แน่ใจว่า skill กดมันคืออะไรนะครับตอนนี้ยังไม่รู้เลยลองกดดูนะครับ ยังไงเอ่ย skill กดมีระยะเวลา cooldown ประมาณ180วินะครับนี่เลยประมาณนี้เนาะ ราคาถือว่าเอาเรื่องเหมือนกันนะสำหรับอิทาจิที่ยังไม่อีโวนะครับ ไม่แน่ใจว่า skill กดคืออะไรนะครับใครรู้คอมเมนต์มาได้เนาะตรงนี้นะครับ นี่เลยประมาณนี้ระยะตันอยู่ที่42นะครับไม่ได้ต่างจากเดิมมากแต่ทรงกลวยมันใหญ่ขึ้นหลังจากอัปเกรดขั้นที่3แล้วนั่นเองโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับอิทาจิส่วน damage DoT หรือว่า damage over time ที่ตีติดเลือดไหลตีติดเผาตอนนี้ยังไม่รู้นะครับว่าคืออะไรนะแล้วก็เผื่อใครอยากรู้นะครับว่า Mythic หายังไงนะครับสุ่มนะครับง่ายเลยคือการสุ่มเนาะอ่ะก็ เดี๋ยวเรื่องโค้ดเนี่ยมันจะแจกประมาณ 4,000 5,000 เลยนะครับประมาณนั้นนะบอกเลยว่าแจกโคตรเยอะนะครับตอนนี้ยังสงสัยเรื่อง skill กดของอิทจิอยู่ เดี๋ยวจะลองดูใหม่นะครับอาจจะเป็นการ ทำ damage ในวงหรือเปล่าไม่รู้นะครับเหมือนจะเป็น skill ที่ใช้เนตร อะไรสักอย่างหรือเปล่าอ่ะนี่นะครับเป็นไหม ใช้ได้แบบนี้น่าจะ damage รอบตัวเลยนะครับน่าจะ damage รอบตัวเลยหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันตรงนี้ โอเคเดี๋ยวถ้ายังไงพี่จะคอมเมนต์ไว้แล้วกันนะครับถ้ารู้รายละเอียดเรื่องของ skill แล้วเนาะ แล้วก็เผื่อใครเห็นนะครับว่าตัวละครมันจะมีมาอีกก็คือตอนนี้ยังรีวิวแค่2ตัวก่อนเดี๋ยวถ้ามีตัวอื่นมาอีกเดี๋ยวจะมารีวิวเหมือนเดิมนั่นเองนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับตอนนี้พี่มีแค่2ตัวนี้นะเอาสุ่มเพิ่งสุ่มได้นะฮะโอเค สำหรับนี้นะครับขอรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อดีนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ